เราอะได้เงินแต่ละเดือนเยอะเอาไปลงทุนผลตอบแทนดีนะเดีย
พ่อรู้สึกว่ามันแปลกๆนะลูกมันลงทุนอะไรเหรอถึงได้เงินเยอะขนาดนี้
จบม หก อย่างพ่อ ฟังเรื่องพวกนี้เข้าใจด้วยเหรอ
เขาเตือนเพราะว่าเขาเป็นห่วง แกก็น่าจะพูดจาดีๆกับเขาหน่อย
หนูรู้ไม่ต้องมาสอนหนู ของแม่ ของพ่อ
ขอบใจนะลูก
ที่จริงเดียไม่ต้องให้พ่อกับแม่ทุกเดือนก็ได้ลูก ลูกเอาเก็บสำรองไว้ใช้บ้างก็ได้
โอ๊ยลูกให้ก็เอาไปเถอะ เดียไม่ได้เรียนจบม หก แบบพ่อกับแม่นะ เดียจบโท ได้เงินเดือนเดือนละหลายหมื่น เงินแค่เนี้ย หาวันเดียวก็ได้แล้ว แล้วนี่เมื่อไหร่พ่อกับแม่จะเลิกทำงานสักทีอะอยู่บ้านเฉยๆดีกว่าไหม
อืม พ่อยังไม่อยากออกจากงานหรอกลูกเพราะว่าพ่อทำที่นี่มาตั้งนานแล้วทำก่อนที่เดียจะเกิดอีกนะลูก
ไปเป็นลูกน้องขับรถให้เขาเนี่ยนะ แล้วแม่ล่ะ เมื่อไหร่จะเลิกขายก๋วยจั๊บ
แม่ยังไม่อยากเลิกขายนะลูก ลูกค้าแม่เยอะ อีกอย่างแม่ได้คุยกับลูกค้าแม่ก็ไม่เหงาด้วย
แม่ แม่ลูกค้าเยอะ แต่ก็ได้เงินไม่กี่บาทไม่ใช่หรอ หนูไม่เคยเห็นได้เงินก้อนเลยอะ ทุกวันนี้หนูก็หาเงินให้พ่อกับแม่ใช้ สุขสบายอยู่แล้ว คนแก่นี่พูดยากจังเลยนะ
แหม อารมณ์ดีจังเลยนะวันนี้เจ้านายอ่ะถึงกับชมในที่ประชุมเลยนะ
ฉันไม่ได้ดีใจเรื่องนั้นอยาก แต่ว่าฉันดีใจที่เพิ่งปิดงานใหญ่ได้ ค่าคอมเป็นแสนเลยนะ
โอ้ยแกนี่มันเก่งจริงๆเลยอ่ะสมและที่เป็นที่หนึ่งของรุ่น ค่ะคุณม้าเหล็ก อ๋อค่ะได้เลยค่ะ
<laughs> เก่งๆแบบเดียเนี่ยพี่ว่าไม่น่าจะเป็นลูกน้องเขาเลยนะ ระดับเดียเนี่ยพี่ว่าต้องเจ้าของกิจการแล้วล่ะ
อืม ก็อยากเป็นอยู่นะพี่กรณ์แต่ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรอ่ะ
เราอะได้เงินแต่ละเดือนเยอะพี่ว่าเอาไปลงทุนร่วมหุ้นกับแบรนด์ดังๆดีไหมผลตอบแทนดีนะเดีย
ก็ถ้ามันดีทำไมพี่ไม่ทำเองล่ะ
พี่ก็ทำอยู่แหละแต่ว่าเงินพี่ก็ไม่ได้เยอะแบบเดีย เดียสนใจไหมพี่ให้คำแนะนำได้นะ
อืม อืม ตกลง งั้นเดี๋ยวเย็นนี้ไปคุยกันที่บ้านเดียนะ
ได้ได้
อืม ไงวะเนี่ย
เชิญค่ะ
เดี๋ยว เดียเข้าเฟซให้พ่อหน่อยสิพ่อจำรหัสไม่ได้อะลูก
อ้าวแล้วที่พ่อจดรหัสไว้อะเอาไปไว้ที่ไหนล่ะ
คือ พ่อลืมรหัสนะแล้วก็พ่อไม่รู้เอาไว้ที่ไหนแล้วอะ
โอ๊ยพ่อนี่
ฮัลโหล ฮะ ฉันถูกหมายจับเหรอคะแล้วแล้วฉันต้องทำไงบ้างคะเนี่ย อ๋อ อ๋อค่ะค่ะก็ อ๋อ เดีย แม่ถูกตำรวจเมื่อกี้ตำรวจโทรมาเขาบอกเขาจะมาจับแม่ลูกแม่จะโดนจับ
แม่ พวกเนี้ยมันเป็นมิจฉาชีพแม่ก็ไปบ้าจี้ตามมัน โอ้ยคนแก่สมัยนี้นี่นะไม่ทันเทคโนโลยีเลยถึงได้ถูกหลอกเอาง่ายๆ พ่อ แม่นี่พี่กรณ์พี่ที่ทำงานหนู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เขาจะมาคุยธุระกับหนูน่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดียไปคุยธุระกับพี่ก่อนก็ได้ปะ เดี๋ยวพ่อหารหัสเอง
เดีย พี่เขากลับไปแล้วเหรอลูกแม่ว่าจะชวนทานข้าวด้วยสักหน่อย
กลับไปแล้วมาคุยเรื่องการลงทุนน่ะ
เดีย เมื่อกี้พ่อฟังอยู่นะพ่อรู้สึกว่ามันแปลกๆนะลูก มันลงทุนอะไรเหรอถึงได้เงินเยอะขนาดนี้
จบม หก อย่างพ่อฟังเรื่องพวกนี้เข้าใจด้วยเหรอ
เดีย ฟังพ่อเขาไว้บ้างก็ดีนะลูก
ให้หนูฟังคนแก่ที่รหัสไม่กี่ตัวก็ยังลืมเนี่ยนะ
พ่อรู้ว่าลูกเก่ง แต่ลูกอย่ามั่นใจอะไรเกินไปเยอะนะลูกเพราะว่าโลกนี้มีอะไรให้ต้องระวังอีกเยอะ
พ่อเวลาเนี่ยไปเตือนแม่เรื่องพวกมิจฉาชีพก่อนเลยอย่ามายุ่งเรื่องของหนู
อ่ะพี่กรณ์
ฝน
มาหาเดียเหรอคะ
ใช่แล้วฝนล่ะวันนี้มีนัดกับเดียเหรอ
อ๋อใช่ค่ะว่าจะไปเที่ยวคาเฟ่กันนะคะ
อ๋องั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
เดียวันก่อนแม่ดูข่าวมาไอ้ที่ลูกไปลงทุนเนี่ยคนเขาโดนโกงเยอะเลยนะลูก
ใช่ลูก มันน่ากลัวมากนะเดีย นี่ลูกแน่ใจแล้วเหรอ
พี่กรณ์เป็นรุ่นพี่ที่ไว้ใจได้ และหนูก็ลงทุนกับเขามาตั้งหลายครั้งแล้ว ได้กำไรทุกครั้ง
นี่อย่าบอกนะว่าลูกเอาเงินเก็บไปลงทุนหมดแล้วเนี่ย
ก็ดีกว่าไปฝากไว้ธนาคาร ผลตอบแทนมันก็ได้เยอะกว่า
แต่ยังไงก็ต้องศึกษาดีๆนะลูก พ่อกับแม่เนี่ยเป็นห่วงนะ
ห่วงตัวเองก่อนเถอะ วันก่อนแม่ยังจะคลิกลิงก์ปลอมอยู่เลย หนูรู้ไม่ต้องมาสอนหนู
เดีย แกพูดกับพ่อแม่แรงไปหรือเปล่า
ก็ฉันรำคาญอ่ะ ชอบอ่านข่าวแล้วไม่กรอง แพนิคไปทุกเรื่อง แถมยังมาจู้จี้เรื่องฉันอีก
เขาเตือนเพราะว่าเขาเป็นห่วง แกก็น่าจะพูดจาดีๆกับเขาหน่อย
บ้านนี้ไม่มีใครกล้ากับฉันหรอก เพราะฉันหาเลี้ยงทุกคน
อืม แล้วแต่แกแล้วกัน แล้วนี่จะไปคาเฟ่กันเลยไหม
อืม
ไป ใจเย็นๆอ่า
หงุดหงิดแต่เช้าเลย
เดีย แกรู้เรื่องหรือยัง ไอพี่กรณ์น่ะมันออกจากบริษัทไปแล้วนะ
ว่าไงนะ นี่แกพูดจริงเหรอ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าพี่กรณ์ลาออกอะ
มันไม่ได้ลาออก มันโกงเงินคนในบริษัทไปตั้งหลายคน แล้วก็ออกจากงานไปเลย ตอนเนี้ยคนในบริษัทอ่ะโดนโกงเงินไปตั้งเยอะ เขาแจ้งตำรวจกันแล้ว ตำรวจกำลังตามจับอยู่
โอ๊ย ทำไงดีจะ ลงทุนหมดไปตั้งเยอะโอ๊ย
ฉันว่านะ แกไปแจ้งความดีกว่า แกน่าจะโดนแล้วแหละ
โอ๊ยทำไงดีฉันลงทุนหมดไปตั้งเยอะอะ
ใจเย็นๆนะแก
โอ๊ย
ใจเย็นๆนะ
เดีย
พ่อกับแม่เห็นข่าวแล้วนะ ลูกถูกโกงใช่ไหม
นี่พ่อกับแม่จะมาซ้ำเติมกันเหรอ คนที่เครียดๆอยู่
แม่กับพ่อจะซ้ำเติมหนูได้ไงล่ะลูก
พ่อกับแม่เนี่ย เป็นห่วงลูกมากนะ
หนูขอโทษนะ แม่ พ่อ ที่หนูไม่เชื่อ หนูมันโง่เองอะ
ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไร พ่อกับแม่เนี่ยไม่โทษหรือว่าโกรธหนูเลยนะลูกนะ
แม่จะได้มันเงินทั้งชีวิตที่หนูหามาได้เลยนะแม่ หนูมันโง่ที่ให้มันหลงไปอะแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูกเรายังเริ่มต้นใหม่ได้นะ นะลูกนะ อย่าไปใส่ใจกับอะไรพวกนั้นเลยนะลูกนะมันผ่านไปแล้วนะ
เดีย เงินในบัญชีเนี่ย มันเป็นเงินที่พ่อกับแม่เก็บสะสมไว้ แล้วอีกส่วนหนึ่งอ่ะ มันก็เป็นเงินที่ลูกให้พ่อกับแม่ไว้ทุกเดือน ลูกเก็บไว้นะลูก
เอาไปเริ่มต้นใหม่นะลูก
เป็นล้านเลย ทำไมพ่อกับแม่ถึงยกให้หนู ไม่กลัวหนูทำพลาดอีกเหรอ
พ่อกับแม่เนี่ยรู้ว่าลูกเป็นคนเก่ง แต่ประสบการณ์ในชีวิตครั้งนี้เนี่ย มันจะสอนให้ลูกใช้ชีวิตไม่ประมาทอีก
และที่สำคัญ เงินก้อนนี้ พ่อกับแม่ตั้งใจเก็บไว้ให้หนูอยู่แล้วเอาไปเถอะนะลูก
ขอโทษนะแม่
อืมเดีย ห่อข้าวมากินทุกวันเลยนะเดี๋ยวนี้
แม่ฉันทำให้น่ะ ฉันเองก็อยากประหยัดด้วย เมื่อเช้าก็ให้พ่อมาส่ง
พ่อแม่แกเขารักแกมากเลยนะ อย่างว่าเนอะลูกสาวคนเดียว
อืม ฉันรู้สึกผิดมากเลยแก ที่ถือดีกับพ่อแม่มาตลอด เขาพูดอะไรก็ไม่เชื่อ กลับไปเชื่อคนอื่นมากกว่า
นี่แกก็คิดได้แล้วนี่ พูดจาน่ารักขึ้นไม่เหมือนเมื่อก่อน
เรื่องนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตฉันเลยแหละ แก ไอพี่กรณ์มันถูกตำรวจจับแล้วนะ
เฮ้ยจริงดิ ก็ดีอะดิแกอาจจะได้เงินคืนก็ได้นะ
ฉันว่ามันคงได้คืนยากแหละ แต่ก็ยังดี ให้มันไปรับกรรมในคุกนั่นแหละ
ใช่ คนอย่างเงี้ยมันต้องโดนบ้าง
แม่ เมื่อวานเนี่ยพ่อเอารูปลูกตอนเป็นเด็กเนี่ยลงนะปรากฏว่ามีคนเนี่ยเข้ามากดไลค์เยอะเลยอะ
น่ารักนะเนี่ยพ่อ
นะ
นี่แม่เองอ่ะก็ว่าจะโพสต์รูปกับข้าวเหมือนกันนี่ถ่ายไว้แล้ว วันนี้ทำของโปรดลูกทั้งนั้นเลย
อืมรีบลงเลยเดี๋ยวพ่อกดไลค์ให้คนแรกเลย
โอเคั
นะห วใจดวงโตๆด้วย
ได้ได้เดี๋ยวลงเลยพ่อ
<laughs> มันน่ารัก ดูแก้มสิเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อืม
อ้าวเดียกลับมาแล้วเหรอลูก
จ้ะ
มานั่งก่อนสิลูก
นี่ เมื่อกี้ถ่ายอะไรเหรอพ่อได้ยินนะเสียงแชะแชะแชะอ่ะหืม
ก็ ถ่ายรูปพ่อกับแม่ลงเฟซไง พ่อคะ แม่คะ สิ่งใดที่หนูเคยล่วงเกินพ่อกับแม่ไป พ่อกับแม่ให้อภัยหนูด้วยนะคะ
โถลูก พ่อกับแม่ไม่เคยโกรธหนูเลยนะ เพราะว่าหนูเนี่ยคือแก้วตาดวงใจของพ่อกับแม่
แล้วพ่อก็ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้ลูกของพ่อเนี่ยแคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงนะลูกนะ
ขอบใจมากนะลูก ที่รักแล้วก็ดูแลพ่อกับแม่เป็นอย่างดีมาตลอด เดียเป็นลูกที่ดีมากๆเลยนะลูก
ดวงใจของพ่อ อย่ารำคาญความหวังดีของพ่อแม่เลย พวกเขาก็แค่รักและเป็นห่วงคุณเท่านั้น และอย่าคิดว่าตัวเองเก่งที่สุด เพราะมันจะทำให้เราหยุดพัฒนาความฉลาดได้ เก่งมาจากไหน ก็ไม่เก่งเท่ากับแม่ที่คลอดเราออกมาหรอก
ใส่
เริ่มจะบ้าแล้ว
ทำไมไม่ขำ